สวัสดีค่ะ พบกับบีและ IAMWIGS นะคะ คลิปนี้นะคะบีก็จะมาเอาใจสาวๆผมยาวที่มีปัญหาผมบางนะคะ บริเวณด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีไอเทมดีๆจากร้าน IAMWIGS นะคะ มาแนะนำค่ะ ก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแฮร์พีชเสริมผมบาง ผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอบนแผ่น PU ค่ะ ก็คือจะเป็นการทอเสมือนหนังศีรษะจริงแบบนี้เลย พร้อมกับรูระบายอากาศนะคะค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับขนาดความกว้างนะคะ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ สี่จุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ลึกจะอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรค่ะ หรือประมาณ ห้า นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนความยาวของผมนะคะ ก็จะค่อนข้างยาวเลยนี่เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะอ่าปลายของเขาก็คือจะเป็นปลายแบบซอยสไลด์แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบความหนาต้องการ volume เพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะเล็มเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อให้ปลายมันดูหนามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวบีจะมาลองใส่ให้ดูค่ะว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนรอยแสกของเรานะคะ ดูรอยแสกของเราว่าเราแสกซ้าย แสกขวาหรือว่าแสกกลาง สามารถที่จะไดตัวแฮร์พีชนะคะ ไปในทางเดียวกันกับตัวรอยแสกของเราได้เลยเพื่อความเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะบีจะไดไปในทิศทางเดียวกันก็คือบีซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ เราก็จะไดตัวนี้ให้ไปซ้ายไปขวาเหมือนกับเราค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการแกะตัวกิ๊บแบบนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้เลย อ่ะแล้วเราก็จะวางทาบไปเลยนะคะ แบบนี้ ให้เหลือด้านหน้าประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วก็วางลงไปเลย ให้เกี่ยวให้โดนแบบหนังศีรษะเราเลยนะคะ แต่ไม่ต้องแรงจนเกินไปเนาะ จนเราเจ็บนะคะ แล้วก็ดึงให้ตึงค่ะ แล้วก็กดกิ๊บลงไปแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็หวีจัดทรงค่ะ โอ้โห คือแบบ ผมยาวจริงนะคะ แต่คือ คือมันดูหนานะ แต่ว่าน้ำหนักคือเบามากๆเลยนะคะ นี่ คือเหมาะกับคนที่ผมยาวประมาณเอวเลยนะคะ หรือว่าประมาณหน้าอกก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ นะคะ นี่ อ่าส่วนหนังศีรษะนะคะเนี่ยเวลาเรามุมมองที่เรามองไปก็คือจะเห็นเป็นหนังศีรษะแบบนี้เลยนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนแสกได้เล็กน้อยค่ะ แบบนี้อ่ะบีลองเอาหวีแสกให้ดูนะคะว่าแสกออกมาแล้วก็คือจะเห็นเป็นหนังศีรษะแบบนี้เลยสามารถที่จะถักเปียเพิ่มเติมหรือมัดจุกเพิ่มเติมก็ได้ค่ะคือเนียนมากนะคะ อ่า ส่วนด้านหลังนะคะเดี๋ยวบีจะลองหันหลังให้ดูนะคะ ปึ๊บ นะคะแบบนี้ นะคะยืนก็จะประมาณนี้เลย คือยาวมาก นะคะแล้วก็เราก็รวบได้เลยนะคะแบบนี้คือจะเห็นความหนาเลยนะคะ อ่า ปึ๊บนะคะ ผมแท้นะคะคือบีเคยรีวิวไปในหลายๆคลิปนะคะเราสามารถที่จะหนีบตรงม้วนลอนนะคะย้อมทำสีได้นะคะแต่ถ้าใครย้อมทำสีก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนบ่อยๆนะคะเช่นแบบเปลี่ยนกัดสีแล้วก็ไปแบบไปดำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะคะแล้วก็บำรุงเขานิดนึงเพราะว่าของเขาจะไม่มีรากผมแล้วนั่นเองนะคะเรามัดระวังการใช้ความร้อนด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าก็สามารถที่จะแจ้งชื่อรุ่นที่อยู่ด้านข้างนี้หรือว่า capture หน้าจอคลิปวิดีโอนี้นะคะมาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือโทรมาสอบถามตามข้อมูลที่บีให้ไว้ตามด้านข้างได้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก IAMWIGS ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ บี และ IAMWIGS ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ